สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ในงาน จักรยานครั้งที่ 11 ครับ ก็เข้ามาวันแรกเงียบๆมาลานจอดรถคนเยอะมากนึกว่า งานคนจะเยอะเป็นงานชนกับงานสถาปนิก เดี๋ยวดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างสำหรับเสือภูเขานะครับ อยู่ที่บูธบางกอกอีไบค์ครับเขาจะมีชุดแปลงจักรยานเดิมเป็นรถไฟฟ้าก็จะเป็นมีมอเตอร์มีล้อหลายขนาด ก็มอเตอร์จะเป็นประมาณมอเตอร์อยู่ในดุมครับ
มันจะฟรีนะ
แล้วก็มีใส่ชุดเกียร์
น้ำหนักต้องยกที่ตัว24
มีโม่ให้ด้วย
นิ้วครับ500 วัตต์
ใส่ชุดเกียร์ชุดอะไรได้ปกติครับแล้วก็ มอเตอร์ความแรงก็อยู่ที่เราเลือกครับว่าจะเอาความแรงของมอเตอร์เท่าไหร่ความจุแบตเท่าไหร่ คันนี้ก็เป็นคันที่ เขาทำมาโชว์ครับอะไรก็เป็นอะไรที่ทั่วไปเลย
ลองแบกน้ำหนักดู
เป็นฟ็อก32หลังๆเป็นดีเอ็มเป็น full sus ครับ ตัวถังเป็นเหล็ก อ๋อแต่ตัวถังยังเป็นลูกน่าจะหนักนิดนึงครับแต่ก็โอเคราคาน่าจะไม่แรงมาก เป็นดิสหลังด้วย ก็จะมีตัวอย่างอื่นมาให้ชมกันครับในบูธ ก็จะมีทั้งมอเตอร์ขับกระโหลกครับตัวนี้ จะเป็นขับที่ชุดกระโหลกชุดปั่นแต่ว่าบางรุ่นก็จะเป็นมอเตอร์ที่ดุม มอเตอร์ดุมก็จะเป็นแบบนี้ฮะ
ให้ซื้อที่เป็นดิสเพราะมันจะมีตัวจับ
นี่ครับก็จะเป็นชุดแปลงมาเรียบร้อยเลยตั้งเรียบเสร็จเดี๋ยวลองดูบูธอื่นกันนะครับตอนนี้ก็อยู่ในบูธจาว่ามาเจอสู่เขา full sus กันหนึ่งครับสำหรับผู้เริ่มต้นราคาหมื่นต้นครับมาดูในงานได้แต่ว่าอะไร ก็ตามราคาหมื่นต้นก็พอใช้ได้ที่สนใจก็คือเป็นเฟรมมารู 27.5 ครับ โช้คหน้าโช้คหลังโช้คหน้าจะเป็น สปริงหลังสปริงครับก็จะหนักหน่อยแต่ว่าถ้าใครมีงบก็ไป up เติมตังค์อีกสักหมื่นครับเปลี่ยนโช้คหลังเป็นโช้คลมก็น่าจะดี ชุดเกียร์ให้มา ตามสมัยนิยมครับ 11 50 แต่เป็น9 speed ก็ใช้ได้
เกี่ยวตัดทิ้งตา
11 50 9 speed เจ๋งจริงๆใบดิส200 มิลเลยครับให้มาครบเลยเจ๋งว่าเสียดายโช้คมันจะ ซึมน้ำมันจะปรับอะไรมากไม่ได้ น่าสนใจครับคันนี้ ตอนนี้อยู่ในบูธคูปนะครับคิวบ ที่น่าสนใจก็คือ e-bike ที่ตอนนี้กำลังนิยมมากในยุโรปครับ e-bike ได้แท้ตัวนี้ ราคาก็ไม่ต้องพูดถึงครับราคาก็ตามราคาเพราะว่าเทคโนโลยีมันสูง e-bike แบบนี้ก็จะ built-in มาในตัวเฟรมเลยครับน้ำหนักจะไม่เยอะมากแต่ว่ายังเห็นเลข 20 โลครับ อะไรก็ให้มาพร้อมใช้งาน อีกคันที่น่าสนใจของ Cube นะครับก็คือ ตัวนี้เป็น cross country 29 นิ้วให้ชุดเกียร์ Eagle มาเลยครับครบชุดครับเป็น GX Eagle ครับ 12 speed แต่ว่าโช้คหน้าก็เป็น Recon ครับก็จะเป็นใช้ได้ล็อกเอาได้ ก็ให้เหลือเนื้อที่ให้เราอัปเดตกันได้นิดหน่อยให้ดูรถกัน โอ้ย โอเค แน่นอนเฟรมคาร์บอนเดี๋ยวเราไปบูธอื่นต่อ BMC จัดเต็มบูธใหญ่แล้วมาครบเลยทั้งหมอบทั้ง mountain เพราะว่า ถามว่าทำไมผมไม่เจาะหมอบบ้างบอกเลยว่าผมไม่มีความรู้เรื่องเสือหมอบครับก็เลยจะเน้นเสือภูเขาซะส่วนใหญ่ครับก็จะ เอารุ่นที่น่าสนใจมาให้ชมกันครับ อันนี้ดูบูธรวมๆ ตอนนี้ก็อยู่บูธใจแอนนะครับเอาเสือภูเขามาลด เพียบเลยครับก็จะมีหลายระดับอะไรหลายราคาครับอะไร รุ่นสูงหน่อยก็เหลือ 30,000 กว่าบาท รุ่นเล็กก็10,000 กว่าบาท อันนี้ก็ อะไรน่าจะ10 speed เนี่ยครับ เป็น XTC เป็นตัวเฟรมมารูที่เบามากๆครับรุ่นหนึ่ง นี่เป็นคาร์บอนยังอลูอยู่ นะครับรุ่นนี้เมื่อก่อนฮิตมาก โอเค เดี๋ยวเตือนต่อมีอะไรน่าสนใจ ตอนนี้อยู่บูธ KDM ครับก็ KDM เอาจริงครับปีนี้มาจัดเต็มเลย มีรุ่นหนึ่งน่าสนใจก็คืออันนี้เป็นเฟรมคาร์บอนอันนี้เป็น full sus full sus นี่เป็น cross ยุบ4 นิ้ว 129ครับอะไหล่ครบ ก็อันนี้โช้คหน้าเป็น RockShox Reba ครับ ชุดขับเคลื่อนก็จะเป็น SLX 11 speed หลังเป็น 11 46 ตามสมัยนิยมครับ ก็ตัวนี้ full sus น่าจะยุบประมาณ 4 นิ้ว ส่วนอีกคันหนึ่งเป็นคันโชว์ ในช่วงหน้าจะเป็น Fox 32 แต่ก็ระดับเดียวกับ Reba ครับ อันนี้อะไรจะสูงกว่าคันนี้แพงกว่าครับ เพราะคันนี้อะไรจะเป็น Fox ชุดจานเป็น XT
ตัวนี้จะแพงกว่า 95
ใช่ดูอะไรรู้แล้ว ครับ ชุดจาน XT เป็น 11 46 เหมือนกัน อันนี้จะอะไรดีกว่านู้นนิดหน่อยครับ ก็จะราคาตามอะไร หลักอาน ก็ดีกว่าเป็นของ KTM เอง อ๋ออันนี้ KTM มาเอาจริงครับเอาจริงครับ ใครเป็นแฟนยี่ห้อนี้ก็ มาชมกันนะครับ จัดได้เลย อันนี้เป็นบันได VV Max ก็จะเป็นบันไดแพลตฟอร์มอลูมิเนียม CNC รุ่นสูงก็ตัวเล็กหน่อยคู่หนึ่งก็หนัก 250 กรัมโดยประมาณครับ ถ้าตัวใหญ่ก็ 300 กว่ากรัม อันนี้ก็น่าจะ 300 กรัมต่อคู่ครับ ถือว่าเบา ว่าตัวบันไดก็ จะแคบนิดนึงแต่ก็ใช้ได้ครับ85 มิลความแคบนี้ครับแล้วก็ นี่ประมาณ100 มิล ส่วนถ้าตัวท็อปตัวนี้จะเบาก็จะแคบลงไปอีก85 คูณ 85มีหลายสีครับก็มาชมกันได้นะครับ คือถ้าเป็นพวกเสื้อผ้าพวก rack พวกเทรนเนอร์พวกยางพวกถุงมือหมวกกันน็อก มีเพียบครับมาดูกันได้เลยแต่จักรยานก็จะมา แบรนด์ใหญ่ๆหรือค่ายใหญ่ๆครับบางแบรนด์ก็ยังไม่มา ตรงนี้ก็มีครบครับ บางแบรนด์ก็ปีแล้วมาปีนี้ก็หายไป มันก็จะเป็น LA ก็จะขนจักรยานในเครือมา ผมดูที่ฝั่งนู้นมีอะไรน่าสนใจมั่งเสือภูเขา นี่ก็อยู่ในเครือ LA เป็น Infinite ก็จะเอารถตระกูล Plus มาโชว์ Plus นี่ก็คือรถ 27.5 Plus ก็คือเป็นล้อที่ใหญ่กว่าปกติครับก็จะไม่ถึงขนาด Fat Bike แต่ว่าก็จะใหญ่กว่าปกติยางก็อยู่ที่ประมาณเบอร์ 3.0 2.8 อะไรประมาณนี้ครับอันนี้แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อครับที่เขาจะให้มาก็ประมาณนี้ครับล้อจะโตหน่อย ก็ที่น่าสนใจมากก็คือเป็นรถ e-bike Infinite มีทำด้วยเดี๋ยวตกยุคก็ไม่ทำไม่ได้ e-bike Infinite อันนี้เป็น น่าจะเป็น Trail e-bike ครับช่วงหน้ายุบหน้าประมาณ140 มิล ก็เป็น Hardtail เป็น Trail Hardtail ปกติถ้าเป็น Hardtail ก็ยุบประมาณ100อันนี้ยุบหน้ายุบ140ก็จะเป็นตามยุคตามสมัยครับตอนนี้นิยมมากเป็น Trail ก็เป็นรถ plus ด้วย ล้อบางเอฟเลย 2.8 นี่ครับ เดี๋ยวเดินต่อ ก็มีประมาณนี้ครับส่วนใหญ่ก็ยังเหมือนเดิมยังเน้น เสือหมอบเหมือนเดิมครับภูเขาก็จะน้อยหน่อยเหมือนปีที่แล้วแล้วมาก็อย่างว่าบ้านเราก็จะนิยมเสือหมอบ เป็นหลักส่วนเสือหมอบผมก็จะไม่ค่อยสนใจมากก็จะให้ชมกันเสือภูเขาเจ็ด ส่วนพวก ไออะไรจุกจิก เสื้ออะไรก็มีมาขายครับก็มาชมกันได้ครับเพื่อให้ผู้จัดเขามีกำลังใจนะครับ ก็เดินทั่วแล้ว ออกทางไหน โอเคครับวันนี้ก็มาฝากแค่นี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ มาตอนแรกตกใจว่าทำไมงานจักรยานคนเยอะจังเดี๋ยวให้ดูรถ ปรากฏว่า งานจักรยานจัดตรงกับงานสถาปนิกครับ งาน architect ก็เลยรถเยอะหน่อยมาอย่าตกใจนะครับแต่ฮอที่จัดจักรยานเนี่ยฮอ1ฮอ2ก็ มีคนเรื่อยๆครับแต่ไม่ได้แน่นมากครับสบายๆครับมาก็ เตรียมตัวเผื่อเวลาในการวนหาที่จอดรถนิดนึงครับเพราะว่าถ้าเสาร์อาทิตย์น่าจะชนกับ คนงาน architect น่าจะเยอะมากครับก็เตรียมตัวมาด้วยนะครับสวัสดีครับ